เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงงานในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คือท่อน้ำเสียในบ่อเนี่ยมันชำรุดแตกเสียหาย น้ำเสียในท่อมันก็ทะลักออกมาจำเป็นจะต้องให้คนงานเนี่ยลงไปซ่อมด้านล่าง ทีนี้ก็เหมือนที่เราเคยได้ยินในข่าวทุกครั้งนะคะว่าเมื่อไหร่ที่มีคนลงไปในท่อบำบัดน้ำเสียที่มันมีความลึกและไม่ได้ถูกเปิดมาเนี่ยนะคะ เปิดมาปุ๊บ สิ่งที่เจอก็คือเป็นพวกก๊าซไข่เน่าทั้งหลายแหล่ที่มันหมักหมมอยู่ในนั้น เหตุการณ์นี้ทำให้คนงานชาวเมียนมาหมดสติ สี่ คนเลยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพปราการหลังจากได้รับแจ้งก็ไปที่โรงงานภายในนิคมฟอกหนังตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ จุดนี้เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียค่ะ ลึกลงไปไม่ต่ำกว่า หก เมตร <coughs> ขออภัยค่ะ ลึกลงไปไม่ต่ำกว่า หก เมตร กว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร คนงานเป็นผู้ชายชาวเมียนมา สี่ คนนอนหมดสติที่ก้นบ่อค่ะ เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นมาปั๊มหัวใจช่วยชีวิตและส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นทราบว่าเริ่มรู้สึกตัวแล้ว สอง ราย ส่วนอีก สอง รายยังสาหัสค่ะ เพื่อนร่วมงานให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้มีคนงาน สอง ใน สี่ ลงไปส่งไปซ่อมท่อส่งลมในบ่อบำบัด ระหว่างนั้นแรงลมมันไม่ทำงานค่ะ คนงานอีก สอง คนก็เลยลงไปช่วย เพื่อจะไปขันเกลียวใส่ท่อลม ระหว่างที่กำลังซ่อมอยู่ด้านล่าง แรงดันน้ำเสียในท่อมันเกิดพุ่งทะลักออกมา แล้วมันเป็นก๊าซไข่เน่า พุ่งใส่หน้าคนงานจนหมดสติทั้งหมด สี่ คนค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการบอกว่าสาเหตุครั้งนี้มาจากท่อน้ำเสียในบ่อ มันชำรุดมันแตกเสียหาย น้ำเสียในท่อมันก็ทะลักออกมาค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อว่าท่อคุณผู้ชมโหมันมีทั้งนะก๊าซไข่เน่ามีทั้งสารเคมีอะไรต่างๆที่มันหมักหมมอยู่ในนั้น ก็เลยทำให้คนที่ลงไปเนี่ยมีอาการช็อกและหมดสติ เดี๋ยวหลังจากนี้เขาใช้ทางกองพิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐานและตรวจสอบอีกครั้งค่ะเบื้องต้นเขาจะเชิญผู้เกี่ยวข้องไปสอบปากคำนะคะ ว่าขั้นตอนการทำงานเนี่ยเป็นยังไง ได้มาตรฐานความปลอดภัยไหม เวลาที่คุณจะลงไปควบคุมงาน หรือจะไปซ่อมแซมอะไรต่างๆ มีอุปกรณ์ safety เพียงพอหรือเปล่า ไม่เช่นนั้นจะมองอีกมุมนึงเลยนะคะ ว่าเป็นสาเหตุแห่งความประมาทเลยนะเอาเบื้องต้นตอนนี้ สอง คนอาการสาหัส ส่วนอีกคนหนึ่งปลอดภัยค่ะ
ครับ ไปต่อที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับท่านผู้ชมที่เคารพฮะเนื่องจากว่ามีข่าวว่าชายสูงวัยเนี่ยนะครับไปลวงนะฮะไปลวงสาวพิการคือเป็นสาวพิการทางสมองเนี่ยแล้วก็ไปล่วงละเมิดทางเพศ จนกระทั่งญาติญาติของฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเห็นสาวคนนี้ผิดสังเกต
อืม
นะครับท้องมันโตมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อเครื่องตรวจครรภ์เนี่ยมาให้หลานสาวนี่ตรวจ
อืม
ปรากฏว่าตั้งท้องฮะ
อ๋อ
ทีนี้สาวพิการคนนี้นะครับก็ชี้เป้าไปที่ลุงข้างบ้าน เขาก็ไปตามลุงข้างบ้านลุงข้างบ้านก็ยอมรับนะ นี่นะครับ นักข่าวก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่สาวของผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายชื่อว่านางสาวเอกันแล้วกันนะครับเป็นนามสมมุตินะครับอายุสิบเจ็ดปี บอกว่าน้องสาวเนี่ยถูกลุงข้างบ้านลวงไปนะครับไปล่วงละเมิดทางเพศว่าอย่างนั้นจนเวลานี้ผ่านมาหลายเดือนทางครอบครัวสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของน้องสาวมีหน้าอกเนี่ยขยายขึ้นและก็ท้องก็มีขนาดใหญ่ขึ้นก็เลยสงสัยฮะว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปซื้อเครื่องตรวจครรภ์เนี่ยมาตรวจผลปรากฏว่านางสาวเอเนี่ยตั้งครรภ์จริง ซึ่งนางสาวเอเนี่ยอย่างที่บอกว่าก็เป็นผู้พิการทางสมองมาแต่กำเนิดเลย เธอบอกกับครอบครัวบอกว่าคนที่ทำก็คือตาข้างบ้านว่าอย่างนั้น <coughs> ประธานโทษนะครับหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยทางครอบครัวของผู้เสียหายก็ได้ไปพูดคุยกับผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือนายแสงนะครับอายุได้เจ็ดสิบหกปีนะครับซึ่งอาศัยห่างจากบ้านที่เกิดเหตุก็ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น นายแสงเนี่ยได้ยอมรับว่าทำจริง และก็บอกว่าจะรับผิดชอบสุดท้ายเรื่องมันก็เงียบไป นะครับทางครอบครัวก็เลยเนี่ยไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองปราสาทเพื่อขอความเป็นธรรม ต่อมาตำรวจนะครับได้เรียกตัวนายแสงผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับมาสอบปากคำเจ้าตัวก็ได้รับ ให้คำรับสารภาพบอกว่าได้ก่อเหตุกระทำอนาจารจริงว่าอย่างนั้นเถอะตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและเก็บพยานหลักฐานต่างๆในบ้านพักของนายแสงในพื้นที่ของตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์และก็ได้เรียกฝั่งผู้เสียหายและก็ผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือนางสาวนิ่มนะครับเนี่ยเป็นน้องสาวของผู้เสียหายเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อประกอบในสำนวนคดี นางสาวนิ่มน้องสาวผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุประมาณเดือนสิงหาคมก็ปีนี้แหละปีที่เดือนที่ผ่านมานี่แหละสิงหาคมกลางเดือนเนี่ยกลางปีเนี่ยนะครับซึ่งตอนนั้นในหมู่บ้านมีงานเป็นงานศพเธอก็ได้เดินผ่านบ้านของตาแสงและก็ได้ชะโงกดูบริเวณหน้าต่างก่อนจะเห็นพี่สาวเนี่ยเปลือยกายนอนอยู่กับตาแสงและตาแสงกำลังทำอนาจารนะครับนะเธอก็เลยเนี่ยพังประตูเข้าไปในห้องแล้วเห็นตาแสงก็พูดว่าไม่ได้ทำก่อนที่ตาแสงจะเดินหนีไป แล้วก็มีป้าข้างบ้านพูดขึ้นมาว่าทำไมถึงทำแบบนี้เธอก็เลยรีบพาพี่สาวนี่กลับบ้านแต่ทางผู้ก่อเหตุก็ได้พูดพูดคุยบอกว่าจะจ่ายค่าเสียหายเลี้ยงดูให้แต่ไม่เคย ทำตามที่พูดเลยว่าอย่างนั้นพอถึงวันจ่ายนัดเงินนักจ่ายก็กลับเงียบไป นางสาวสุนิพานะครับพี่สาวของผู้เสียหายอีกคนหนึ่งก็เล่าว่านะครับเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยป้าสะใภ้โทรมาบอกว่าทำไมน้องสาวเนี่ยมีลักษณะหน้าอกมันขยายขึ้นสะโพกใหญ่ขึ้นดูเหมือนจะเป็นคนท้องว่าอย่างนั้นก็เลยเนี่ยไปซื้อเครื่องตรวจครรภ์มาตรวจ ผลที่ออกมาก็คือว่าตั้งครรภ์ นะครับก็เลยไปปรึกษาทางผู้ใหญ่บ้านและก็พาให้ไปแจ้งความว่าอย่างนั้นแล้วก็ได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลซ้ำอีกครั้งหนึ่งจนแน่ใจว่าท้องจริงเธอคิดว่าตาแสงเป็นคนทำแน่นอนเพราะเห็นน้องสาวไปสุงสิงกับตาคนนี้นะครับแล้วก็มีน้องสาวคนเล็กเห็นว่าตาแสงได้ไปลวงน้องสาวเนี่ยไปล่วงละเมิดทางเพศนะครับซึ่งเธอก็เชื่อว่าตาแสงนั่นแหละเป็นผู้กระทำเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยพี่สาวของผู้เสียหายครับ
ป้าสะใภ้คือแกโทรไปบอกว่าผิดเห็นน้องมันผิดสัง ผิดสังเกตนะเห็นน้องมันท้องโตท้องผิดท้องใหญ่ผิดสังเกตแล้วก็มีนมใหญ่ผิดสังเกตแล้วก็ดูทรงเหมือนคนท้องก็เลยโทรให้หนูมามาตรวจดูก็ หนูก็ได้ซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจในวันที่สิบแปดก็ได้ให้น้องคนสุดท้องไปตามมาค่ะแล้วก็ได้มา ให้น้องไปปัสสาวะมาตรวจก็พบว่าขึ้นสองขีด คือยังไม่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ แต่เราก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าก็เห็นแค่น้องไปสุงสิงแต่กับคนนี้ค่ะที่ตอนที่หนูอยู่บ้านนี้ก็เห็นเขาเข้ามาหาบ่อยแต่ก็ไม่รู้ว่าเขากระทำกี่ครั้งแต่ผู้ก่อเหตุก็ได้ รับสารภาพแล้วว่าเขากระทำจริงหลายครั้ง
รู้เรื่องตอนวันที่สิบเอ็ดค่ะรู้เรื่องตอนนี้เสียใจมากล่ะ
อืม
มากค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะพูดไม่ออกค่ะ
คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขามาคุกคีที่บ้านเราบ่อยไหม
ก็มาคลุกคลีค่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
มาบางทีก็เอากาแฟมาให้เดินมาหาค่ะ
ทำตัวสนิทเนี่ยนะ
ค่ะทำตัวสนิทค่ะ
อืมเราคิดไหมว่าเขาจะทำอย่างเงี้ยกับลูกเรา
ไม่ได้คิดค่ะคิดว่าตากับหลาน
อืมเราก็
จ้ะ ค่ะอยากให้เขาติดคุกค่ะ
อืมเงินไม่เอาแล้วใช่ไหม
ค่ะเงินไม่เอาค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะพูดไม่ออก
นี่นะครับเบื้องต้นทางตำรวจก็ แนะนำให้นางสาวเอเนี่ยไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมที่รอโรงพยาบาลและก็ต้องรอผลนะครับว่าผลออกมาเนี่ยจะเป็นเด็กเนี่ยเป็นลูกของนายแสงจริงหรือไม่ถ้าไม่ใช่เขาก็จะหาบุคคลที่ต้องสงสัยไปตรวจหาไปว่าใครเป็นพ่อของเด็กนะครับแต่ว่านายแสงให้การรับสารภาพแล้วว่าเคยล่วงละเมิดทางเพศผู้เสียหายจริงจึงได้แจ้งข้อหาในพรากผู้เยาว์ และก็กระทำชำเรานะครับและก็ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุรินทร์ดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป
อืม ส่วนเรื่องนี้ที่กรุงเทพค่ะ รถทัวร์ถูกไฟไหม้เสียหายถึง เก้า คัน คุณผู้ชมตอนนี้เขากำลังหาสาเหตุ รถทัวร์ที่ว่านี้คือจอดนิ่งๆทิ้งไว้ประมาณ สิบ ปีแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยค่ะ
อืม
ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะอายุการใช้งานมันนานแล้ว แบตเตอรี่ภายในรถมันอาจจะเสื่อม แล้วก็เกิดเป็นความร้อนปะทุเป็นไฟไหม้ แล้วก็ลามไปถึงคันอื่นๆแบบนี้เสียหายถึง เก้า คันค่ะ จุดนี้คือ พี เจ คามาดถนนกาญจนาภิเษก เขตบางแคกรุงเทพค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุ รถทัวร์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วจอดไว้ทั้งหมด เก้า คัน ไฟลุกไหม้เสียหายทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะลุกลาม ไปยังบ้านใกล้เคียงด้วย แต่โชคดีที่ระงับเหตุไว้ได้ทันนะคะ นายสมเกียรติศรีสมโพธิอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี พนักงานขับรถที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเขากำลังนั่งพักอยู่ เห็นกลุ่มควันขึ้นจากรถคันกลางแถวหลังสุด จากนั้นไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วลุกลามไปยังคันอื่นๆค่ะ รถที่ถูกไฟไหม้เป็นรถที่จอดทิ้งไว้ประมาณ สิบ ปี สาเหตุนี่ยังไม่ทราบนะคะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ว่าในรถทุกคันเนี่ยปิดประตูหมดทุกคัน เป็นไปได้ไหมแบตเตอรี่ไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลานานๆ รถอาจจะมีอายุเก่าแล้วก็ เป็นความร้อนเกิดขึ้นมาปะทุขึ้นมาแล้วไฟมันไหม้ลุกลาม เดี๋ยวฟังหน่อยนะคะ เสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ถึงได้ไฟไหม้
จอดจอดปลดระวาง
อ่ารถรถเนี่ยคือรถรถทัวร์หรือรถเมล์
รถทัวร์
ปลดระวาง
ปลดระวาง
เอา
จอดไว้เป็น เป็นสิบปีแล้วมั้ง
อ่าไอ้ที่ซ่อมก็ส่วนหนึ่ง
ใช่
ไอ้ที่จอดทิ้งก็ส่วนหนึ่ง
ใช่
อ่าแล้วจู่ๆไฟทำไมถึงลุกมันมีคนงานเข้าไปสูบบุหรี่
ไม่มีไม่มีไม่มีใครใครจะไม่ใครจะไม่เข้าไปเลย จอดจอดปลดระวางจอดไว้เป็น เป็นสิบปีแล้วมั้ง
อ่าเดี๋ยวเขาไปตรวจสอบอีกทีเพราะว่าอย่างที่นักข่าวเขาตั้งข้อสังเกตเป็นไปได้ไหมพี่ใครสูบบุหรี่แล้วโยนไปตรงนั้นหรือเปล่านะคะคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกไม่ไม่เห็นนะก็ไม่น่าจะมีนะแต่เอาละตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกพยานเจ้าของบริษัทมาสอบสวนนะคะรวมทั้งกองพิสูจน์หลักฐานมาหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ จากเหตุไฟไหม้รถทัวร์มาถึงเหตุไฟไหม้รถตู้โดยสารนี่นะครับเหตุเกิดที่จังหวัดนนทบุรีขณะที่เจ้าของเนี่ยเอาไปจอดไว้ไปจอดพักไว้ก่อนจู่ๆได้เกิดไฟไหม้เนี่ยวอดทั้งคันเลยนะครับเจ้าของเนี่ยบอกว่าเนี่ยโอ้โหนี่เข่านี่อ่อนเลยนะครับผ่อนยังไม่หมดเลยว่าอย่างนั้นนี่นะครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาบ่ายสองเศษๆตำรวจรัตนาธิเบศรได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุไฟไหม้รถตู้โดยสารสาธารณะเสียหายทั้งคันจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณหลังตลาดฐานเพชรอยู่ที่ตำบลบางกระสอจังหวัดนนทบุรีรถน้ำรถดับเพลิงก็ไปนะครับไปเรียกว่าฉีดน้ำดับนะฮะหน้าไฟดับฮะแต่ว่ารถตู้ดูสภาพนะครับไม่เป็นรถอีกต่อไปว่าอย่างนั้น
อืม
คือเขาบอกว่านี่นะฮะเจ้าของเนี่ยชื่อว่านายนิทัศน์อินผู้อายุสี่สิบเอ็ดปีนี่นะครับบอกว่านำรถตู้คันที่ว่านี้ไปจอดพักจอดทิ้งไว้เฉยๆในจุดพักว่าอย่างนั้นเถอะตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงเสร็จๆแล้วก็ไปนอนพักที่วินมอเตอร์ไซค์ที่รู้จักกันนะครับแล้วก็โทรมาถามมาบอกว่าเนี่ยรถตู้ของคุณเนี่ยถูกไฟไหม้แล้วก็วิ่งออกมาฮะโอ้สภาพเนี่ยเกิดไฟไหม้เสียหายทั้งคันเลยนะครับรถตู้คันนี้ก็มีประกันภัยรถยนต์ประเภทที่สามนะฮะก็ต้องซ่อมเองแต่ว่าดูจากสภาพเนี่ยจะซ่อมได้หรือเปล่าไม่ทราบนอกจากไฟไหม้รถตู้แล้วนะ ยังลุกลามไป ไปไปโดนรถเขาจอดอยู่เนี่ยข้างๆอีกสามคันว่าอย่างนั้นนี่ก็เสียหายก็ยังลุกลามไปที่บริเวณเนี่ยบริเวณเรียกว่าหญ้าที่อยู่ข้างๆนั่นแหละแต่ว่าที่เกิดเหตุมันเป็นลานโล่งๆไงมามาลานโล่งๆมันก็เลยเนี่ยดับไฟเนี่ยสะดวกหน่อยเนี่ยรถเนี่ยลามเลียไปที่รถกระบะที่เขาจอดไง
อือหือ อ
ไฟไหืม้ก็มันก็ลามไปนะครับเสียหายทีนี้เจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้นะรถตู้คันนี้ยังผ่อนไม่หมดเลยตอนนี้หมดแรงเข่าทรุดเข่าอ่อนเลยทำอะไรไม่ถูกแล้วอ้าวฟังเสียงหน่อยเจ้าของรถตู้ครับ
ม
มีแต่เขาบอกว่าไฟไฟไหม้แล้วคันนี้ มีมีควันออกจากหน้ารถครับผม
หน้ารถ
ครับผม
ค่ะ ความเสียหายทั้งหมดนี่คือยังไงบ้าง
ความความเสียหาย
ทั้งคันเลยใช่ไหม
ทั้งคันทั้งคันครับผม
แต่ว่ารถมีประกันใช่ไหมคะพี่
ประเภทสามครับต้องจ่ายเองพี่ยังส่งข้างงวดไปหมดเลยพี่
ตอนนี้เป็นยังไงพอเห็นรถแล้วเป็นไงบ้างพี่
โอ้โห หมดแรงเลยครับผม มีแต่เขาบอกว่าไฟไฟไหม้แล้วคันนี้
นี่หมดแรงเลย นะครับเนี่ยฮะเรียกว่าค่าซ่อมค่าอะไรก็ต้องทำเอง
คือมีมี หน้ารถครับ
แต่ดูสภาพเนี่ยอาจจะซ่อมยากหน่อยนะครับหนักแบบนี้ ทีนี้เจ้าของรถกระบะนะฮะที่จอดไว้ใกล้กับจุดที่รถตู้เนี่ยถูกไฟไหม้ซึ่งก็มีความเสียหายเช่นเดียวกันเบื้องต้นก็บอกว่าได้พูดคุยกับคนขับรถตู้แล้วบอกว่าจะรับผิดชอบทั้งหมดส่วนตำรวจอ่ะก็แนะนำให้ไปที่โรงพักลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบขนย้ายรถนะที่เสียหายออกจากจุดเกิดเหตุเอาเป็นหลักฐานไว้ก่อนว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานวันคริสต์มาสนะคะ ช่วงเช้ามืด ที่หอพักแถวอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ คนเขาแตกตื่นกันหมดเลย เพราะว่ามีคนตะโกนร้องเสียงดัง ไม่ใช่ร้องเพลงจิงเกอร์เบลขึ้นมานะคะ แต่ร้องแบบกรี๊ดลั่นเลยเป็นผู้หญิงค่ะ ตอนนั้นเขาพยายามจะไปช่วย แต่คุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเหมือนจะคลั่ง แล้วก็หวาดระแวงนะ ถือหลอดไฟที่แตกเนี่ยจะทำร้ายคนตลอดเวลา มีข้อมูลหนึ่งบอกว่าตอนแรกก็เห็นเธอปกติดี แต่เธอมีอาการคลั่งหวาดระแวงแบบนี้หลังจากที่กลับมาจากวัดค่ะ อ้าว เดี๋ยวดูนะ เหตุนี้ตำรวจหลังจากได้รับแจ้ง ก็ไปยังถนนน้ำทองหน้าสำนักงานป่าไม้แพร่ตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ ชื่อนุชอายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าตัวเนี่ยเห็นไหมคะ อยู่ในอาการหวาดระแวง เดินแบบเอาหลังชิดกำแพงตลอดเวลา ตรงนี้เป็นหอพักค่ะนะคนในหอพักแถวนั้นเขาก็ตื่นตกใจกันหมด เพราะว่าเธอเนี่ยตัวสั่นเอาผ้าปิดหน้าตลอดเวลาไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้บางทีก็กรีดร้องขึ้นมาด้วย เขาก็ต้องเกลี้ยกล่อมก่อนนะ ตำรวจทั้งกู้ภัยก็ไปเกลี้ยกล่อมนะ แต่เหมือนเธอหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ถึงสามารถจะรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ คนที่เห็นเหตุการณ์และเป็นคนแจ้งเหตุ เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็นอนหลับอยู่ช่วงเช้ามืด เอ๊ะผู้หญิงที่ไหนมานอนอยู่หลังบ้านนะ เข้าไปปลุกหน่อยดีกว่า เขาเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายป่วยอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เห็นว่าคนไปปลุกปุ๊บ เธอถือหลอดไฟที่แตกจะเข้ามาทำร้าย และตะโกนกรีดร้องลั่นขอความช่วยเหลือค่ะ คนที่แจ้งเหตุเนี่ยเขาก็เลยวิ่งกลับเข้าไปหลบในบ้าน เพราะกลัวว่าเดี๋ยวคุณผู้หญิงคนนี้จะทำร้าย จากนั้นคุณผู้หญิงคนนี้ถือไม้แล้วไปไล่ทุบบ้านเพื่อนบ้านของคนอื่นเขาเนี่ยตึงๆตังๆดันไปหมดเลยค่ะ เขาก็เลยแจ้งตำรวจทันที นางสาวนุชเห็นว่าโทรแจ้งตำรวจ เธอเดินหนีค่ะ แล้วก็ทิ้งไม้ วิ่งเข้าไปในหอพักด้วยอาการหวาดกลัว เหมือนคนขาดสติแล้วก็พูดว่ามีคนจะมาทำร้ายเธอตลอดเวลา เดี๋ยวฟังหน่อยนะคะ คนที่เขาไปแจ้งเหตุคนแรกค่ะ
แล้วถือหลอดไฟแตกแล้วมานอนด้านหลังครับ แล้วคราวนี้ผมไปปลุก อ่าเขาก็ถือหลอดไฟจะเดินเข้ามาบ้านผมเหมือนจะทำร้ายผมผมก็เลยถือเหล็กไล่เขา เขาก็ไปนอนอยู่บ้านนู้นเสร็จปุ๊บเขาก็ถือไม้ครับหน้าสามไล่ทุบตึกอาคารเลยครับถึงถึงมาบนมาหน้าบ้านเนี่ยครับ ครับแล้วก็นั่งกวาอยู่เนี่ยครับประมาณสักสิบนาทีผมก็เลยโทรแจ้งตำรวจโอ้บ่ได้สติเลยครับอู้ว่าจะมีคนมาทำร้ายผมจะมีคนมาทำร้ายผมถือหลอดไฟก็ถือไม้เนี่ยครับ ตอนแรกถือหลอดไฟตอนหลังถือถือไม้ครับ มีคนนะครับ เดินผ่านข้างหอพักมานะครับ
คือบริเวณที่เกิดเหตุเป็นเหมือนชุมชนคุณผู้ชมเขาก็จะมีตึกแถวมีบ้านคนมีหอพักอยู่ด้วยนะคะท้ายที่สุดเธอก็เข้าไปหลบอยู่บริเวณหอพักนะ
ด้านหลังที่แมนชั่นครับ แล้วถือหลอดไฟแตก
อืม
เจ้าของหอพักเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อนางสาวนุชเคยเห็นอยู่มาเช่าห้องอยู่ได้ประมาณสามปีแล้วช่วงที่มาอยู่ใหม่ๆเขาก็ปกติดีทุกอย่างนะแต่ระยะหลังเห็นว่าไปทำบุญเข้าวัดนั่งสมาธิที่วัดแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าวัดไหน
ครับ
ล่าสุดสามวันก่อนนางสาวนุชเนี่ยแชทมาหาเจ้าของหอบอกว่ามีคนแปลงกายมาเป็นเธอแล้วจะทำร้ายร่างกายอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม
ทางด้านเพื่อนร่วมหอพักก็บอกว่าเอ๊ะ สามสี่ วันมานี้นางสาวนุชเปลี่ยนไปนะไม่ร่าเริงไม่ยิ้มไม่คุยเมื่อคืนได้ยินเสียงดังทั้งคืนเลยจนกระทั่งเช้ามืดเนี่ยมีคนมาบอกว่านางสาวนุชเนี่ยนะเขาเอะอะโวยวายร้องช่วยด้วยช่วยด้วยตลอดเวลาเลยค่ะเอาท้ายที่สุดเขาก็ต้องควบคุมตัวไปรักษาอาการต่อนะคะ เออไปตรวจสอบดูว่าเธอเนี่ยป่วยทางจิตหรือมีอาการอย่างไรหรือไม่นะ
ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางได้เกิดเหตุไฟไหม้โรงสีข้าวโพด ไฟไหม้นี่วอดเลยนะครับทีนี้มันมีเงิน สามแสน บาทที่เจ้าของโรงสีเนี่ยเอาไว้นะครับในลิ้นชักเพื่อจะไปซื้อข้าวโพดหายไปแบบปริศนา
อืม
เจ้าของโรงสีเนี่ยบอกว่าน่าจะมีมือดีฉกเงินออกไป
อืม
ก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ว่าอย่างนั้น เมื่อสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับได้เกิดเหตุไฟไหม้โรงสีข้าวโพดที่บ้านสาแพะหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่ก็ระดมรถน้ำดับเพลิงเนี่ยสองคันไปฉีดน้ำระงับเหตุนะครับไม่ให้มันลุกลามไปยังส่วนอื่นๆของโรงงานรวมถึงบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับในการที่จะสกัดไฟนะครับกว่าที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับแต่ก็ยังคงเฝ้าระมัดระวังในจุดเกิดเหตุอย่างต่อเนื่องเพราะว่าลมมันแรงนี่นะครับต่อมาในวันรุ่งขึ้นในช่วงเช้าเนี่ยตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจสอบและก็เก็บหลักฐานเพิ่มเติมในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากรับแจ้งจากนายเอนะครับเจ้าของโรงสีข้าวโพดนะครับนายเอเนี่ยนามสมมุตินะครับบอกว่าเงินสดจำนวน สามแสน บาทที่เก็บไว้ในสำนักงานเป็นเงินที่เตรียมไว้เพื่อจะรับซื้อข้าวโพดจากเกษตรกรได้หายไปอย่างปริศนาว่าอย่างนั้นคาดว่าน่าจะถูกโจรนะครับอาศัยจังหวะที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยย่องเข้ามาฉกเงินออกไปก่อนว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงเจ้าของโรงสีข้าวโพดครับ
มัดละแสนแล้วก็มีแบงค์ห้าร้อยห้าหมื่น
มันหายได้ยังไงฮะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบผมก็วิ่งมา เกิดจากความสะเพร่าของผมด้วย
อ๋อ
ทิ้งเงินไว้โดยไม่ไม่เก็บเงินมาด้วย
แล้วก็เอาไว้ในออฟฟิศ
ครับ
มาดูอีก
ตู
มาดู
ตูก็ไม่ได้ล็อก
ประตูก็ไม่ได้ล็อกออกมาอีกทีเงินก็หาย
ครับ
เงินประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสามแสนกว่า
มันหายได้ยังไงฮะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบผมก็วิ่งมา
นี่นะครับ
เกิดจากความสะเพร่า
ทีนี้เขาก็ไปตรวจสอบนะเงินมันหายแบบปริศนาไง
อืม
เบื้องต้นตำรวจอ่ะก็บอกว่าเดี๋ยวจะสืบสวนถึงสาเหตุที่เกิดไฟไหม้อันดับแรกก่อนนะครับและก็ส่วนเงิน สามแสน บาทที่หายไปเนี่ยก็จะตรวจสอบในขั้นตอนต่อมานะครับถ้าหากพบว่าใครขโมยไปนะครับก็จะเอาคนที่ขโมยมาจัดการตามกฎหมายกันต่อไป
ค่ะ
ครับ